เดี๋ยวนะ กินอันนี้ก่อนชูกำลัง กับคนไข้ขนาดนี้เราต้อง ต้องมีตัวช่วย
บัตรประชาชนดิยาย
พูดเลยว่าขนาดคนไข้ขนาดนี้ต้องมีตัวช่วย ถ้าไม่งั้นนะ หมอเดี้ยงหมอเดี้ยงหมอต้องมีตัวช่วย <laughs> เดี๋ยวหมอจะเล่าเรื่องของเบาหวานให้ฟังเนาะว่าทำไมเราต้องตรวจตานะคะ คุณแม่หาที่นั่งก่อน หาที่นั่งก่อน นะคะ
นั่งล่างเลยครับนั่งล่างเก้าอี้เยอะครับร่มเยอะ
วันนี้มาตำบลนะคะ จะบอกว่า วันนี้จะมาตรวจอะไรกัน
ตรวจตา
ตรวจตาปีที่แล้วมีใครไม่เคยมาบ้างยกมือ
เคยค่ะ
เอาไม่เคย
ไม่เคยนี่ก็ไม่เคย
สองอย่างหนึ่งเพิ่งเจอสองคือ ไม่ได้มาไม่ว่างเอาเป็นประเด็นอะไรดีเพิ่งเจอเบาหวาน
เพิ่งเจอเบาหวาน
เพิ่งเข้าวงการ
ใช่
โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการนี้ วันนี้จะได้รับการตรวจตาประจำปี ปีละหนึ่งครั้ง ถามว่าทำไมต้องตรวจอยากรู้ไหมคะ เพราะว่าเบาหวานขึ้นตา มันจะทำให้เราตาบอด มากกว่าต้ออื่นๆบอดแล้วบอดถาวร แตะเบรกได้ แตะเบรก มะม่วงเต็มต้นเลย เอาให้คนอื่นกินดีกว่าเนาะ ถ้าเกิดคนไหนน้ำตาลสูง ถ้าจะกินกินได้ แต่ให้กินหลังอาหาร แต่อย่ากินเยอะ ไม่ใช่ว่าสิบโมงกินอีก โอ้ยมะม่วงติดเลย ไม่เอานะคะคุณแม่ปีที่แล้วก็พูดเรื่องนี้ ขอให้ตำบลนี้ไม่เจอเบาหวานขึ้นตาสักคนโอเคไหม เนาะโอเค yes เออโอเค วันนี้จะตรวจตาให้ ตรวจให้สามโรคหนึ่งเบาหวานขึ้นตา ต้อกระจกและต้อหิน วันนี้ตรวจให้สามโรคจะเอาไปกี่โรคไม่เอาโอเคไหม